สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชานเนาะวันนี้เนาะก็มี FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่อ่า ซื้อโมงมาให้น้องด้าเนาะได้สั่งมาฮอดแล้วน้องด้าหันแท้อยากได้สีบัวคือน้องดีมเนาะแต่บ่มีก็เลย อ่า ได้สั่งสีดำเนาะ
โมน้องด้าจะเอาบ่
แต่บ่ฮู้ว่าน้องด้าสิมักหรือว่าบ่มักเนาะบางทีน้องด้าก็ <laughs> บ่ฮู้เลยทุกคนวันนี้น้องดีมก็นี่ไปกับแม่เวิร์นเนาะไปเอาโมง
เออแต่ว่า สบายดีเด้อสบายดี <laughs> พาน้องดีมไปเอาโมงเนาะ
แม่นไปเอามาให้น้องด้าเนาะแบบอ่า น้องด้ายังอยู่โรงเรียนนั่นแหละเนาะทุกคนน้องดีมกับแม่ก็เลยออกมา
น้องดีมน้องดีมน้องดีมว่ามีสโมงแล้วก็ แต่ว่าน้องดีม
แม่ น้องด้าหันมักโมงน้องดีมหลายทุกคนดิน้องดีมไม่ได้ใส่มาน้องด้าจองไว้พุ่นละ <laughs> ใส่ทุกมือทุกคน มักแหงสีบัวเนาะแต่พัดสิมาสั่งสีบัวแล้วพัดว่ามืดแล้วก็เลยว่า เอ้ยเอาสีดำเนาะทุกคนเนาะเอามาเบิ่งว่าน้องด้าสิมักหรือว่าบ่มัก
ไปหนาวเลย ไปหนาวเลย
ในทุกคนทางไปก็สิประมาณนี้นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะรถหลายหลาย
ตอนนี้กับเรา
นี่สิมีแบบเป็นผักเป็นหลายๆอย่างหน่อยแม่ไปเอาบ้อนเก้ามันบอกนี่นะ
เอาอยู่อันนี้แหละบ่อันนี้นะ
นี่เสือ
เอาคนส่งนี่น่ะ
โอ้คอนโซลนี่วะใกล้ๆยังไงเนาะ
ใกล้ๆบ้านน้องดีมเลยคนส่งเพิ่นก็บอกว่า
แม่ใกล้บ้านน้องดีมแล้วทุกคนขนส่งแบบเอ่อคลิปนั้นน้องดีมบริถ่ายมาให้เบิ่งเนาะว่าไปเอาอยู่ใส่เนาะนี่น้องดีมก็มาแบบมาหาพัสดุอยู่วันนี้นะคะ ทุกคนนี่ใกล้ชิฮอดแล้ว
คือคนส่งอนุสิทธิ์
อยู่ขนส่งอนุสิทธิ์เนาะแม่นี่คนมารอเต็มเลยทุกคน นี่ขนส่งวันนี้
เรือรอข้ามทาง
<laughs> รอข้ามทางนะคะทุกคน เอามีรถ <laughs> คนมารับพัสดุเต็มเลย <laughs>
เอาเอาหยัง
เครื่องวะ
เอาเครื่อง
ว่าครับ
มาฮับ
ตั้งโมง ตั้งโมงให้ลูกสาว
<laughs> คนน้องด้าก็มาแล้ว
แม่สบายดีทุกคน
นี่พัสดุน้องด้ามาฮอดแล้วเนาะไปแกะน้ำกัน ว่าทางในที่อันเป็นมุงสีดำเนาะเพราะว่าน้องด้าอยากได้สีบัวแต่หักอา เพื่อนขายหมดแล้วเนาะนี่น้องบีมใส่สีบัว
แม่
มาแกะอึดมาแกะกันแหละจึ๊ดอืมเกาะเป็นห้องอ่ะ
ตอนของเลยคือว่าแกะยากของบ้านของ
นี่
แก
นี่สิเป็นลักษณะนี้ทุกคน เพื่อนสีห่อแบบนี้มาแล้วไหมเนาะราคาเลยใช่ไหมเก้าเก้าสิบห้าพันกีบ
แม่
ตกเงินบาทก็ตกเงินบาทเท่าไหร่วะเก้าสิบห้าพันนี่แม่ เงินบาทสิเท่าใดนี่เก้าสิบห้าเนาะ
ประมาณ
ถ้าร้อยหนึ่งสามสิบห้าประมาณสองร้อยปลายบ่
แม่
ประมาณนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะสองร้อยปลาย
สองร้อยสามร้อยนี่แหละ
สิแกะข้างใน อุ้ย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 ทุกคน
อุ้ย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 มีลุ้นทุกคนมีลุ้น
มีลุ้นเด้อวะสิงามบ่
สองร้อยหกสิบบาท
แม่น
สิตก
อู้สีดำ
เฮ้ยแกะอันนี้ออกพร้อม
สวยสวย ว้าว ทุกคน อุ้ยงาม ได้มากอยู่ว่ะพวก
มา
อืม
ว้าว
ควรเป็นแบบสายสีดำอันนี้สิเป็นสีบัว
ดำ อันตอนของเอื้อยมันคือบุเป็น
บ่ฮู้แหละ
อันนี้เปล่าก่อน
เอ้ย เออเขาสิแบบนั้นมา
อะไรแบบนี้
สายนี้สิเสียบใส่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ก็มันทึกเลยลูกเคยเฮ็ดแล้วมันทึกเลย
นี่ อึดน้องดิบเคยประกอบแล้วเนาะนี่เข้ากับเสื้อน้องดิบขนาดมึงนี่ลองใส่มึงละ ใส่สองฝาก
ทุกคนได้ได้ดิ
อย่าเฝ้าแกะอย่าเฝ้าแกะอย่าเฝ้าแกะ
แกะเลย
อย่าเฝ้าแกะ
แกะเลย
เฝ้าอย่าเฝ้า ได้ลองใส่มึงมึงว่าเหมาะเหมาะกับเสื้อไอ้บอสีดำ
อันนี้แบบมันจะออกสายแข็งก่อนแล้วก็ใส่น้อยก่อนดูมันแข็งแข็งซะ
น้อยว่ะ เออตอนซื้อมาใหม่เด้ก็สิประมาณนี้
มันแข็งใส่แข็งแข็งเลยทุกคน
ไปให้เจ้าของโมงกันแม่
<laughs> อยากลองใส่ก่อนดิ
อ่านี่ไปลองดูซะ
มันดิ
ใส่ยากกันของ ของไอดีมอีกทุกคน
จะยากว่ะ
เนี่ย ได้มันแข็งแข็งทุกคน ของไอดีมมันได้ใส่คนเดียวยังไง
แบบใส่เอาแข็งแข็งเนาะ
ดู แข็งแข็งอันนี้อ่อนๆก่อน
เบิ่งลองอันนี้ก็อ่อนๆเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ย
มีแก้วมายัง
แบบสายอ่อนๆแต่ตัวนี้แบบสงสัยซีแมนแบบ ยังก็ ซื้อมาใหม่ได้ลองใส่มึงไหมแล้วก็ได้ลอง
อืม
เดี๋ยวใส่ฟักไหน
อืมใช่อืม
นี่วะ โคตรตึง <laughs> FC อัน เจ้าฝั่งไทยเพิ่นใจดีเนาะว่า เห็นน้องดาอยากได้เพิ่นก็เลยฝากเงินมา
โอ้ยอะไรตั้งขอบใจเพิ่นแม่
นิ่มหนังน้องนิ่มหนังน้อง
<laughs> นี่มันหนังวะ
ตัวนี้แข็งเลยดิเนาะ
สายคือว่าสั้นก่อนเนี่ยเนาะ
มันสั้นแข็งแข็ง ได้ได้ได้
ใช่ นี่นี่ เบิ่งหน้าจอ
มันไหม้หรือแต่แข้งเลย
เปิดอะไร
เปิดบ่ได้เนาะต้องได้ไปซากแบตก่อนทุกคน
อืม
มึงนี่
ไอ้ดีม
มันจะ
ไอ้ดีมเปลี่ยนเปลี่ยนน้องๆ
สีบัว เป็นเด้อ
ว่าดังๆไม่ตามมีบ่เปลี่ยน
เปลี่ยนกันบ่ไอ้ดีม
เอาเป็นเด้อคือเปลี่ยน
อยากได้สีบัวมักสีบัว กัน
<laughs> น้องด้าใส่สีดำเมื่อคืนเลยทุกคนเดี๋ยวมึงเด้อ เดี๋ยวเราลองใส่ก่อนไหมปลาที่ทอด อึด
สีบัวกัน
แบบสีบัวมืดนะทุกคนเนาะเหลือแต่สีดำ
แม่น
ก็เลยแบบได้สีดำอ้อ อืมนี่ ทุกคนน้องด้าใส่สีดำแบบ
ดำ
<laughs> บ่คือเลย
แต่สีบัว
ดะ ตัวดำแก้มเลย
เบิ่ง
ป้าดำแขนทุกคนทุกคนว่าตัวเดินคือก้อนกัน สีบัวหรือสีดำ
เออว่าสีบัวแล้วใส่คือ
เมนมา แม่น้องก็ว่าสีบัวสีบัวอาจจะจ่อใหญ่ก่อน
แม่จะบอก
แม่เบิ่งไหม
อือโห แม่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 นก็คือว่าจอใหญ่ก่อนนี่แหละสีนี้น่ะ
เอา
เอ้ อันนี้สีแบบใหญ่จอน้อยก่อนเลยเนาะ
เนาะลอกอันนี้ออกจอขยายตี ลองเบิ่ง
เบิ่งไอ้ลองใส่สีดำเบิ่งว่าไอ้สีคือบ่
น้อยน้อยทุกคนจอให้ดีมเด้ของน้องดาพอเปลี่ยนกันละ
ฮะเปลี่ยนกันละ
แม่เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันตอนเด้อ
กันเมื่อกี้
เปลี่ยนกันตอนเด้อ
กันเมื่อกี้
เมื่อกี้ว่าน้องดิมตอบแล้วทุกคน
โอ้โหเห็น
อ๋อเปลี่ยนกับเปลี่ยนซะสวะน้องดิมก็ได้ตัวใหม่แล้ว
นะเปลี่ยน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 ก่อน
เบิ่งลองเรียบเบิ่ง
เปลี่ยนถ้าอยากได้สีบัวซื้อสีมาทาทุกคนเนาะ
อึด
ถ้าอยากได้สีบัวก็สีมาทา
ผัดบุคืออีกได้ไหมนะ เอ้า
นี่ทุกคน
แล้วลองเนียบไปเบิ่งสายแบบ
แข็ง
อันตัวใหม่ยังบ่ได้ใช้จักเทื่อเด้ก็เลยแข็ง
ส่วนของน้อง ปุ่มก็สิแปลงได้ยืดไปยืดมาอ้อนจอย
ทุกคนน้องด้าว่าอันนี้เป็นของตัวเองละ
นี่
น้องดิมน้องดิมก็ยังงงว่าเออเปลี่ยนกับเปลี่ยนยังไม่ได้เว้าจำได้น้องด้าตัดไปก่อนละ เอ๊ะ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 เจ็บแขนเอ๊ะเอ๊ะ มันมีหลังเอ
สายแข็งโพด
อ
ได้ละ
นี่ทุกคนคือบ่
คือคือคือ
แม่ว่าคือบ่สีนี้นะ คือก็สีนั้นเหรอ
เว้ย
นั่นเลย
ป้าหน้าจอคือเป็นจังซี่เบิ่งไอ้เดียม
เอาเสื้อขึ้นแน่มันมันสับสน
นี่ทุกคน อย่าจิก
จิกแล้วนะ จิกออกมาหน้าจอใหญ่ เดีไอเดียม
โน้ ยังไม่ได้น้องดิมยังไม่ได้สักแบตมายังบ่ฮู้ว่าแต่น้องดิมฮู้ตังแหละทุกคนเพราะตัวนี้น้องดิมกลุ่มตังแหละกลุ่มตังให้น้องดาเอ้ยกลุ่มตังให้น้องดิม
สั่งบ่ สั่ง
<laughs> แบบ
ไอเดียม สั่งบอกสิเอามาสั่งให้
แบบอ่า
เอาหัวเสียบมาก่อน
แม่ได้เอามาสวะ
อืมเพราะของน้องดามักแบดเบิร์ดน้องดาก็เลยเอามานำหัว
อันแม่แซดไปถามเพิ่นเนาะว่าตั้งเอาใดแล้วเพิ่นก็บอกแบบอ่า สูตร สูตรวิธีตั้งอะไรทุกคนเนาะ
สุดวิธี
วิธีตั้งมาแล้วก็แม่กลุ่มเฮ็ดน้องอันก็เฮ็ดบ่ได้
เอ้ย เอ้ย
น้องด้าก็เฮ็ดได้นี่ทุกคนแต่ตอนนี้ก็ถึกละ
แม่อันนี้
นี่ทุกคน เพิ่นบอกให้โหลด แอปอันนึงมาเลยทุกคนเนาะแต่แบบแล้วก็ตั้งมันนั่นนะ
ให้ทุก
แบบให้ให้โหลดแอปมาแล้วทุกคนแล้วก็แบบมาเชื่อมมาเชื่อมต่อกับอัน นาฬิกาแล้วนั้นแล้วก็ อยู่ดีเอ้า ถึกตอนไหนวะมูตัวเลยทุกคนน้องด้ามาใส่ละเอ้าแม่ถึกก็ดีสวะ
มือ
มันน้องด้าลองมาใส่เนาะ
เออไอ้ดิม
แล้วลองใส่อีกเบิ่งคู่กันลองลองใส่เบิ่ง
อย่างอันนี้คือบลอกออก
เปล่า
ใส่บนซ้ายเลย
มามาใส่ ลองใส่มาคู่กันจะสวยหรือเปล่า
แล้วของน้องสายอ่อนกันเนาะ มันน้องสี
แบบนุ่มๆเนาะ
ให้ทุกคนของน้องได้อย่างใส่เองได้ในสายอ่อนอ่อน
เป็นของน้องด้า
คือท่าเต้นเลยทุกคน
เป็นของน้องด้าตอนใดน้องดิมแบบอืมบูตัวเลย อ่ะ
วิธี
ใส่เองได้บ่
ใส่อันนี้
ใส่เป็นบ่
เป็น
ใส่นุ่มเนาะ
เป็นยังได้รักใส่ของเลยตลอด
เออเกือบบ่ได้ใส่ <laughs> มักแหงสีบัวนะ
เนี่ย
แค่ขึ้นฟัง
ตืดทุกคน
นี้
นี่ นี่ของน้องดี สีดำโอเคทุกคนก็สิประมาณนี้แกเพิ่นก็ห่อคักขนาดนั้นเนาะ
ทุกคน แม่นทุกคน คนที่จะเป็นตากล้องให้เราก็คือน้องเค้กนะ
แม่นน้องเค้กมา อ่า มาอยู่โรงเรียนนำกันเนาะ
แม่
กินข้าวนำกัน
อยากได้สีอื่นเว้ยแต่เพื่อนว่ามีแต่สีขาวแล้วก็สีดำกับสีบัว
อยากได้สี นี่เอออยากได้สีบัวพอได้ญาติไปละพัดสีบัวทั้งหมดแล้วทุกคนน้องหยิบกันเลยได้สีดำแทน โอเคทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณที่อัน FC จากฝั่งไทยเนาะเพื่อนใจดีเนาะที่ส่งเงินมาให้ อันซื้อโมงอีกนาฬิกาอีกเครื่องหนึ่ง ว่าตอนทำอิฐซื้อน้องด้าซื้อให้ละแบบนี้พัดโบมีสีบัวน้องด้ากันเลยไอ้ดีมเพี้ยนกันบ่น้องดีมก็บ่ฮู้เลยได้ว่าอ่ะน้องด้าน้องดีมตอบว่าโอเคตอนไหนอยู่ดีเออของน้องด้า
แม่น
ยังไงก็ขอขอบคุณ FC มาก ๆ นะคะ อันผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยนะที่ส่งเงินมาให้น้องดีมซื้อนาฬิกา ก็ขอให้อัน FC จากฝั่งไทย ขอยัง
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
เงินไหลนองทองไหลมาเนาะถ้าเฮ็ดเวียกงานการก็ขอให้คืออัน ขึ้นตำแหน่งใหม่ทุกปีทุกปีเนาะ
แม่น ก็ขอให้รวยแบบทวีคูณขึ้นไปเลยนะทุกคน
เงินไหลนองทองไหลมาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา ขอให้ชีวิตครอบครัวส่วนตัวให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเจริญเจริญ
แม่น
ก็อันขอบคุณที่ อันติดตามซุกยูน้องดีมกับน้องด้ามาโดยตลอดเนาะ
แม่น
นาฬิกาน้องดีมก็
ก็อยากให้
ว่า
FC ทุกคนสุขยูน้องดิวน้องดาแต่ต่อไปอย่าลืมเบิ่งโฆษณาน้องดิวน้องดากันด้วยทุกคน
เพื่อให้อ่าเงินขึ้นเนาะเพราะตอนนี้ก็ยังบ่ขึ้นขึ้นน้อยเดียวทุกคนน้อยเดียวยังบ่ฮอดครึ่งซ้ำ <laughs> ร้อยเหรียญเนาะเพิ่นเพิ่นค่อยอันถอนแต่ตอนนี้น้องดีมยังบ่ได้ฮอด สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้ำทุกคน <laughs> ยังได้ประมาณ หนึ่งหาสองเปอร์เซ็นต์ แหละ
บ่ได้พิมพ์
หาได้ขึ้นน้อย
บ่ทันได้พิมพ์เพื่อ
เดียวพินก็ยังบ่ได้เทื่อนะทุกคนแบบพินยังอันเพราะว่าเพิ่นว่าให้ให้ได้ประมาณสิบปลายเหรียญบ่เนาะค่อยอันอ่า
พินมาฮะ
บ่ขอขอพินน้ำเพิ่น
อืม
แต่ตอนนี้แบบยังบ่ฮอดอ่าร้อยเอ้ยยังบ่ฮอดสิบปลายก็เลยแบบขอยังบ่ได้นะทุกคนเนาะ
ทุกคนมงนี่ติดกันแตกกันได้ปะ
ได้วะ <laughs> อันนี้เป็นกันแตก
กันแตก
ที่เซน่าได้ไหมดะ
ตกกระแตกคือเก่า
ติดสีขางเป็นหนวด <laughs> ท่านอามาตย์ท่านอามาตย์เอออันนี้คือคืออย่างว่าแบบอย่างก็แต่ที่เพิ่นติดเซตัวพีก็ดีแบบให้ตัวพี <laughs> เออยัน
ยัน
<laughs> น่าติดละนะ
อืม
ไม่เดือว่าน้องดาพี่เดือนะ
โอเค
เข่า
โอเคทุกคนอันน้องดีกับน้องด้าก็สิขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งน้องด้าซื้อนาฬิกาอาชิทุกคนก็สีห่อประมาณนี้ <laughs> น้องดีมจับมาขึ้นว่าสิบ่มีอย่างเนาะเบาๆทุกคน
ว้าว
<laughs> แบบเบาๆเลยเนาะแบบมาแกะมา
โอเคเลย
ก็มีโมงน่ะเป็นหมวกได้ก็ยังไงดะหมวกกันฝนเพราะว่าอย่างยามนี้ฝนตกดิ
ม่วงกันเปียกนะทุกคน
หมวกกันเปียกโอเคทุกคนน้องดีมกับน้องด้าก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อยังไงก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าทำคลิปต่อไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องเดียวน้องดา
ติ้งติ้งติ้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะนี่
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน